สินค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ
และท่านต่อไปนะครับก็ได้เชิญคุณสุธานีนิ่มภูลสวัสดิ์ครับรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณจิรพันธ์ยังน้อยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่สามสิบหกค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณเรนุมาศคงเมืองประธานแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
สู้ไฟไม่ได้เลย แสงไฟ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสุนันท์นิยมเพ็งภริยานายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณลุงลาวันชวนเกิดลาภคลังจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ขอเรียนเชิญคุณฐานิตวงศ์วิเศษท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณวริยาพร พงศ์วราพัฒน์ผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายระเบียบและเรื่องร้องทุกข์สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งเป็นเลขานุการในการ ตัดสินการประกวดนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับขอเรียนเชิญคุณ ปิยพรปิติวัฒนาครับเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการ
ขอเรียนเชิญคุณครูกฤติกาแซมสีม่วง ครูโรงเรียนเทศบาลสามชาญวิทยาค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณจิรวัฒน์วงศ์เบญจพลครับครูโรงเรียนเทศบาลสามชาญวิทยา
ขอเรียนเชิญคุณครูพงธรฟักฟู ครูโรงเรียนเทศบาลสามชาญวิทยาค่ะ
ครับซึ่งเป็นฝ่ายเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการนะครับในการ รวบรวมคะแนนครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญท่านศรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะหัวหน้าส่วนราชการนะคะทุกท่านเลยนะคะบนเวทีนะคะบันทึกภาพร่วมกันกับสาวงามนะคะรวมถึงคณะกรรมการในการตัดสินการประกวดในครั้งนี้ด้วยค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนายศรัญยูมีทองคำครับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านสุพงษ์นิ่มภูลสวัสดิ์นะครับท่านปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบหกท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ ในโอกาสนี้ต้องขอเสียงปรบมือจากทุกๆท่านด้วยนะคะปรบมือให้กับทางคณะกรรมการตัดสินการประกวดนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์นะคะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสาวงามแล้วก็ปรบมือเพื่อเป็นการขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และท่านมีเกียรติท่านผู้